ลัคนาราศีกุมมีข่าวดี ดาวพุธดาวศุกร์และดาวอังคารได้ราชาโชคสามดวงพร้อมกัน แล้วยังมีดาวราหูเป็นดาวประจำตัวเราได้เทวีโชครวมเป็นสี่ดวง โอ้โหจะดีมากแค่ไหนไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับนะครับกับชาวลัคนาราศีกุมด้วยนะครับโอ้โหช่างโชคดีสุดๆเลยนะครับเพราะเราได้มากกว่าคนอื่นครับได้ถึงสี่ดวงเต็มๆเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ดาวราหูครับตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาที่ผ่านมานะครับได้ตำแหน่งเทวีโชคเลยนะครับอยู่ไปถึงสิบเจ็ดตุลาปีหกหกเลยนะโอ้โหเรียกว่ายาวนานข้ามปีกันเลยก็ต้องบอกนะครับว่าดาวราหูเป็นดาวประจำตัวเราเลขแปดเรียกว่ามงลงเลยก็ว่าได้นะครับอาจจะมงนี้เป็นมงเทวีหรือราชินีก็แปลว่าได้เหมือนกันนะครับแต่บทบาทจะน้อยกว่าราชาประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับแต่ที่แน่ๆให้รู้ไว้ล่ะครับว่ายังไงก็ยังมีโชคเทวีโชคก็คือโชคราชินีก็ใหญ่ไม่แพ้ราชานะครับตรงนี้ และดาวราหูเราไปลอยอยู่ในเรือนสหัสชะครับแปลว่าเราจะต้องมีกิจกรรมเช่นเดินทางอยู่บ่อยๆไม่อยู่กับที่ชีพจรลงเท้าอะไรแบบนี้นะครับโชคหรือสิ่งดีๆก็จะเกิดตามมานะครับรู้ไว้เลยและแน่นอนครับเมื่อตัวเราเป็นเทวีโชคครับทรัพย์สินเงินทองมันก็จะมามากขึ้น เราก็จะสังเกตนะครับคนที่เป็นราชินีเป็นไงครับก็ร่ำรวยไม่แพ้ราชาเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นเป็นวะเป็นจังหวะที่เราจะลืมตาอ้าปากได้นะครับลุยเลยครับหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองเพราะตัวเราเป็นเขาเรียกว่าคนนำโชคอ่าได้เลยนะครับจังหวะนี้อ่าดีจริงๆหรือบางคนก็เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นี่นะครับผู้หญิง หรือแม่หรือแฟนหรือเพศหญิงจะอุปถัมภ์ค้ำชูเราได้มากขึ้นนะครับยินดีด้วยทำตัวน่ารักน่ารักให้เหมือนน่ารักเหมือนเหมือนผู้หญิงเหมือนเพศหญิงอะไรอย่างนี้ครับ soft soft อ่อนหวานซอฟต์พาวเวอร์นะครับบอกเลยจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆในตัวเราอีกมากมายก่ายกองครับเพราะนั้นรู้ไว้เลยอันนี้คือ โดดเด่นมากนะครับเป็นดาวประจำตัวเราด้วยยินดีด้วยครับ ต่อมาดาวพุธครับอันนี้เข้ามาแล้วนะครับอยู่ถึงวันที่ยี่สิบก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกแหละเมื่อเรามารู้มาฟังแล้วเราทำให้เต็มที่แค่ห้าวันนี้อาจจะดีมากๆเลยก็ได้นะครับตรงนี้ ดาวพุธนี้ได้ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่องให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้โหเห็นไหมมาเองนะมีอะไรบ้างครับแน่นอนครับดาวพุธเป็นดาวสื่อสารเจรจาพบปะติดต่อไม่ว่าจะสื่อสารโดยตรงคือไปเจอตัวเขาหรือไม่เจอแต่ไปสื่อในโลกออนไลน์ได้หมดครับโซเชียลต่างๆ online marketing ถึงทางตรงและทางอ้อมนะครับอยากให้เข้าไปทำเข้าไปพูดจา แชทเยอะๆคุยโทรอะไรได้หมดเลยนะแล้วสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับจังหวะนี้ หรือดาวพุธเนี่ยท่านมาจากเรือนมรณะมรณะแปลว่า international ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ import export โอ้โหแล้วบอกเลยคนลัคนากุมเนี่ยมันทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศอยู่แล้วแสดงว่าจังหวะเนี้ยต่างประเทศจะให้โชคให้ลาภเรารีบไปคุยรีบไปติดต่อนะครับจะสั่งของจะนำเข้าจะส่งออกทำไปเลยครับ international globalization จัดมาเลยนะครับหรือจะเอาวัสดุอุปกรณ์จากต่างประเทศมาเป็นส่วนผสม ingredient อะไรต่างๆทำเลยครับจังหวะนี้จะยิ่งดีนะครับ และอีกอย่างครับเรือนมรณะเนี่ยแปลว่า second hand second use ครับของมือสองตกแต่งต่อเติมรีโนเวทซ่อมแซม fix ฟื้นฟูแก้ไขอะไรแบบนี้ครับจะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จเป็นที่ปรึกษาแนะนำอะไรดีๆเงินทองเข้ามาแล้วเห็นไหมได้หมดครับจังหวะอย่างนี้นะ และดาวพุธยังมาจากเรือนปุตตะอีกครับแปลว่าลูกอ่ะบางคนอยากจะท้องอยากจะตั้งครรภ์จังหวะนี้ได้แล้วครับท้องแล้วไปตรวจอ่ะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีก็ได้เช่นกันหรือลูกมีข่าวดีให้เราลูกให้โชคก็แปลว่าเอาเลขลูกหรือให้ลูกหยิบเลขในการเสี่ยงโชคแล้วถูกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะลุยเลยยิ่งงวดสิบหกสิงหานี้อีกไม่กี่วันโอ้โหชัดมากนะครับเพราะนั้นลูกจะมีส่วนกับการได้โชคได้ลาภเราด้วยนะครับ ต่อมาครับบริวารก็ได้นี่ยกนิ้วโป้งเลยหลายคนแปลว่าช่วงนี้ถ้าเป็นเจ้าของกิจการกระจายงานให้ทำเยอะๆนะครับอย่าช้าทีเพราะว่าลูกน้องเป็นราชาโชคแปลว่าเขาจะขยันเขาจะไปคุยไปปิดการขายไปสื่อสารไปเจรจาไปติดต่อโอ้โหจะขายดีเราเป็นเจ้าของกิจการเราก็หน้าบานยิ้มแย้มแจ่มใสร่ำรวยไงครับเพราะนั้นรู้ไว้เลยครับจังหวะนี้ให้รีบทำนะ นี่แล้วเรื่องความรักอีกก็ต้องโดดเด่นขึ้นมาทันทีเพราะอะไรราชาโชคไปลอยอยู่ในเรือนปัตตานีคนรักคู่ครองหุ้นส่วนแน่นอนคนรักเรียกว่าอะไรให้โชคสายเปย์โอนไวตัวเราก็เป็นเทวีโชคโอ้โหมันโดดเด่นมากเลยนะครับจังหวะนี้ไปคุยไปเจรจากับแฟนได้เลยนะ มีเกณฑ์ครับเขาจะให้อะไรเราดีๆให้ของขวัญชิ้นโตก็ได้หรือหุ้นส่วนช่วงนี้ไปคุยกันเลย วางแผนกันดีๆครับจะร่ำรวยครับ ทีนี้มาดูดาวอังคารกันบ้าง มาตั้งแต่เก้าสิงหาก็เข้ามาแล้วเหมือนกันอยู่ไปถึงสามตุลาอันนี้ก็เกือบสองเดือนเลยนะกันยาได้อีกทั้งเดือนเลยนะครับดาวอังคารเนี่ยได้ราชาโชคนะครับ อังคารก็มาจากเรือนสหัชชะเห็นไหม ก็เรียกว่าตัวไปอยู่ในเรือนสหัชชะสหัชชะก็ได้ราชาโชคอีกเด้งหนึ่งอ่ะโอ้โหดีจะตายก็เลยเป็นรูปแห่งการเดินทางเรือ รถเครื่องบินเห็นไหมให้มันได้มีการเดินทางให้ได้มีการเจรจาติดต่อพบปะให้ได้มีการ movement อะไรแบบนี้จะยิ่งดีครับบอกได้เลยและที่สำคัญต้อง meeting ประชุมพบปะผู้คนไงจะอินดี้อยู่เงียบๆเนี่ยไม่ได้แล้วจะไม่เกิดโชคแต่ถ้าไปเจอคนเยอะแยะมากมายบางทีคนเหล่านั้นอาจจะนำโชคมีข้อมูลอะไรดีๆที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์นำไปสู่ลู่ทางช่องทางให้เกิด การทำมาหากินได้เงินได้ทองเห็นไหมก็ได้ก็แปลว่าขอให้คุณเดินทางออกไปติดต่อพบปะผู้คนเยอะๆบางคนเจอกันไม่ได้นะเพราะยังมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมก็เจอกันผ่านซูมผ่าน meeting ออนไลน์ได้หมดเลยนะครับหรือไปเข้าสัมมนาอะไรดีๆก็ได้ถ้ามีนะโอ้โหผมเชื่อเลยสัมมนานั้นจะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จเงินทองได้อีกมากมายครับ โอ้โดดเด่นเลยนะครับตรงนี้ และสุดท้ายครับดาวศุกร์ครับก็เก้าสิงหาก็เข้ามาแล้วนะครับอยู่ไปถึงสองกันยาก็มีเวลาเหลืออีกหนึ่งเดือนนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นดาวศุกร์ได้ราชาโชคนะครับนั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับดาวศุกร์เนี่ยไปลอยอยู่ในเรือนอลิครับแต่ดาวศุกร์เนี่ยมาจาก ภพพันธุบ้าน รถที่ดินนี่เห็นไหมแสดงว่ามีเกณฑ์เหมือนจะเข้าไปแก้ปัญหาเข้าไปเคลียร์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินเนี่ยแล้วจะได้รับข่าวดี เคลียร์ได้ประสบความสำเร็จได้เป็นเงินเป็นทองรายได้ตามมาหรือบางคนได้บ้านมือสองรถมือสองที่ดินมือสองอะไรแบบนี้ของมือสองแต่เป็นของที่เป็นราชาโชคคือยังไงโอ้โหเรียกว่ามีมูลค่าเยอะ ยังสวยงามอยู่มีตำหนิแค่นิดๆหน่อยๆแต่รถยังสวยบ้านยังสวยอ่ะเดี๋ยวนี้ก็มีถูกไหม ใครจะได้มือสองในช่วงเวลานี้ถือว่าดีครับบอกเลย นะให้รู้ไว้ว่าเนี่ยดาวศุกร์มาจากภพพันธุหรือไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เราเข้าไปดูแลไงโอ้โหพอเขาหายเขาก็มาเขาเรียกว่าให้อะไรดีกับเราก็ได้นี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือได้ข่าวดีแหละเพราะเป็นราชาโชคนะครับเห็นไหมแล้วของเรามีทั้งสี่ดวงโอ้โหได้เปรียบลัคนาราศีอื่นเลยนะครับตรงนี้เพราะนั้นยินดีด้วยและถ้าใครได้อะไรแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับตรงนี้และท่านใดนะครับที่อยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรฟังต่อได้เลยหรือใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวานะครับเป็นการส่วนตัวดูผ่านออนไลน์ดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรตามนี้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ
และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่ง